จับบ่ได้บ่แม่นแม่นอืมจับได้บาทเดียว
อืม อ๋อ อุ้ยอ่อนคักแท้ สบายดีทุกคนมื้อนี้เนี่ยกะเข้าป่าหาหน่อไม้แกอีแม่อีกแล้วเนาะ มาแบบมื้อนี้กะแบบ หลังฝนตกนะคะก็เลยมาหา นี่อีแม่ พี่แม่มาพี่ นี่เฮาสิหาก่อนนี่ก่อนเนาะ อืม เห็นแล้วหน่อใหญ่ได้ เบิ่งสิกลับไปเบิ่งก่อนแม่ ป้าข่อยมาก่อนแรกก็เห็นเลยนี่ตังกระบกดู โห ใหญ่คักนี่ โอ้นี่เพิ่นพ้นขึ้นมาเนาะ
อยู่ไกลโกบ่
<laughs> อุตส่าห์ก็อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อ๋อมันขึ้นมายาวเนาะแม่
อืม
คือว่า
มันเป็นกระตูด
เขาบ่หานี่
มันเป็นกระตูดเงา
อ๋อ มีอันเดียวนี่ ทางนั้นได้ไหม
เด้
เฮ้ย เฮ้ย
เด้ขาว
โอ้อีแม่แล้วมันขาว แม่เจ้าคือบ่เอาเสียมยาว
อืม โอเค
ใส่ นี่ซูมก่อนบัดหนึ่ง นี่
กระตูดหนักข้าว อาตา
เสียงเพิ่นกระเบียกข้าวแน่
อ่ะมันเบาหมดเลยดูมันนักกี่คูณสิ
อยากกินต้มหน่อไม้นะแม่มื้อนี้นี่ได้สองอันแล้ว
นี่ ตัวนั้นเบิ่งแล้วติ
เอาแม่ ยัง
เบิ่งแล้วขาว
มาสายเติบแล้วเนาะจนแดดออกละ ให้แม่ซับตามเคย ก่อเพิ่นก็บ่ได้เขียวได้เนาะแม่
โอ้ยเกาะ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  ซื้อหมุนเบิดเด้อน่ะ เกาะซื้อ ได้ได้
เห็นบ่เขาเห็นเมื่อกี้นี่
พุพุ
อ๋อทุกคนไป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 อ๋อหน่อฮะนะ
อืมมันคาต่อมัน
ทราบว่าเขามาอ่อนเท่าละ
อืม
เสียดายเลยเนาะ
มันได้ทั้งแดงมัน ชั่วบาดเดียว
แม่นั่นบ่แม่นบ่ฮะ
มันเป็นยอดคักแน่ได้น่ะ
โอ้โหทุกคน
มันหักคาเงามันทำไม
ยอดใหญ่ขนาดเนาะ
มันบ่ได้ทั้งคืนมัน ว่าที่เสียงอดทิมอยู่
ป้ามันนี่นี่
มันเป็นยอดอะไร พอดีพอดี
อืม หมานอีกแล้วมานี่ไปหาหน่อไม้กระมาน ใช่ โอ้ทุกคน แบบยังขาวๆอยู่นะแม่ อืมงามต้มหวานนี่นี่ หวานจ้อยๆนี่ นี่จ้า ได้กระตาไม้เลยทุกคนไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้ดูพวกนอกก็เลยซื้อกระตาไม้
จ้างามเด้
ใช่ โอ้ย กระโตดมันกระตามันนี่
ยังจะ
ไม้บ่
มันจะได้ชอบอยู่
อ๋อคักแท้
กระโตดแล้วเด้อ
นี่
อ่อนเด้อ มีบ่มีในกระตา
อืม
ตัวมันก็ใหญ่ได้
โอ้หลายอยู่เนาะนี่
จำตาเต้าอัน
ตาเต้า
ตาตาเต้าตกลงมาแต่ถึง มาไหมแต่เฮาได้มีแต่แต่เฮามาหา
ทำไมแต่เฮาเดี๋ยวทำไมแต่เฮาได้นี่
มาบ่ได้ก็คือว่า
นี่ ป้าก่อเดี่ยวสองก่อ แล้วจึงซ่อม
ย่ามมาเอาทำไม
ก่อเพิ่นก็บ่ได้งามเลยเนาะ
ย่ามมาทำไมเอาไงบุ้ง
ว่าไม่ยอนนอใหญ่บ่นะ จ้ะ นี่ บ่เห็นสำเนาะมัวมัว
นี่มันหนอออก โอ้สองหนอ
นี่เด้อจ้าหักมาแป๊บเดียวนี่ หนอใหญ่คัก
เดยคือ เดยคือโกอันนี้ฮัน
ทุกคนหนอขาว โอ้โหคักแท้แม่
อ่อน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  เดี๋ยวนึ่งกับคักมัน
หนึ่งใส่ยานางมาไหม
อืม
ดู อ่าทุกคนค่ะคลี โอ้ยไม่คิดว่าสิได้หนอใหญ่เป็นนี้เลยนี่
ผมไว้ก็เด้ง คนเสียงบทถูก โอ้ยคนเอาไว้ละ เอาไว้ก็เอาไว้ก็เอาอีก เลยบ่
ครับ สิชอบได้ติแม่
นี่ จะงัดเอาเลย
อยู่ไก่แท้
เน้นเน้นนี่เลย
โอ้นี่
อ่อนอยู่นี่ก็
หน่อไม้ดำ
ดำข้างนอกกันละ
โอ้โหอยู่คนละภาคเลย โอ้โหเจอมันเหี่ยว มันเหี่ยวมันเหี่ยวหน่อไม้บงฮักแม่
โอ้
ฮักไหมแม่
โอเคนั่นสิ
ฮักอะรถ ยังปาดอยู่ ทีนี้ไปแวะหาเฮ็ดบ่เห็นเนาะเพิ่งมาเพิ่งเคยแม่ตอนนี้
เราไม่แต่ทำไมบ่งได้ไหม
ว้า สิเต็มตาแล้วบ่นี่
โอ้สันนิโซม
ตะละซ้อม
เอาให้เต็มเบิดเลย
ป้าไปหามา
มันคือลายเลย นี่เนี่ยล่ามันจะเนี่ยเอาเบิ่งแน่ ป่าดงเป็นป่า
ป้าลำกระเดอใหญ่ เฮ็ดปวกไปแต่สิออกมาหาบ่ออก
กินลำเดียวก็อิ่มเบิดพวกคู่สัญญา
เฮ็ดได้กินเฮาคือบ่เคยกิน
มันเพิ่นตรงเนี่ย
ข่อยบ่เคยกิน ป้าคือยาวแท้ ไม้ไผ่เกี้ยง นี่ ยาวเนาะเพิ่นยาวแล้วเอาบองมัน เล่นป๊บต่อไล่เมื่อกี้ป้า เมื่อยจัง
ป้าเขาเสียมสิ
เอาเสียบ
มันทำไมได้อีก
เล่นแต่เป็นแต่ว่าเลยเกือบเหยียบห้างแม่
เดิน ห้างซ้ำกับปั้น
ห้างน้อยๆนึงนะ
ที่ไว้กัดมันง่าย
อ๋อมีน้ำข้ามน้ำหมดต่อเอ้าคือข้ามได้จากเมื่อกี้นี่คืออยู่ฝั่งนั้น ต้องไปเอากอผูเทิงผัวเห็นอยู่ มาที่ป่าได้
ก็มัน
หอบเลยแล่นป๊บต่อ มันไล่ได้ไหมกินนี่ค่ะ ริวมาใส่เลยเห็ด
โอ้นี่นี่
ผู้ก่อนนะเออ มันเห็ดริวมาใส่นี่กัดเหยียบเกมาเลย
โอ้ไม่
บุบุบุ ป้าหน่อขาวไม่เอาใส่
ใช่ละ
นี่ที่ดินอะไร
เห็นเนาะ
ว้า
นี่
เขาคือเห็นเยอะ
เออ มันสีบดดำกับจัก
ว้าบ่เห็น
หอมบดที่มันหอมชุดเลย
ว้าวได้แล้ว ป้าอวบอวบเลยอวบขาวๆนี่
แต่ว่าห้างก็ต้องหาที่ โตดดำนั่นบ่เอาบ่เอาบ่ได้เนาะ
เอาได้บ่ พ่อต้มอะไรนี่ค่ะ
มันจะมันหนุ่มจมกับยา มันได้ซ้อม
อะไรซอม
หาจนเบิดบนเคยหา
ไป มาในดอนมาในดอนได้กินเห็ดปวกแห้งขนาดเลยสงสัยมันเราท่านได้ขึ้น
อื่นก็สิ
โอ้ เฮ้ยไว้ต่ออะไรอีก นี่ดิ นี่ แม่จะมา โอ้หน่อยาว
ตัวนั้นหักเอาได้ปะ
ว้าได้ยอดใหญ่ทุกคน นี่ ออกเริ่มผิดนะ
นอน นอนเดียวแหละ
ยอดเดียวป้าค่อยได้ ค่อยซับนี่ได้ยอดใหญ่ ฮ่าฮ่า ได้หลายแล้วนี่ ว่าแม่บ่ซ้อมติ
มันเต็มเลยก่อนช่วง
นี่ได้เต็มตาเร็วดู งานเลย
โอ้หน่อไม้
โอ้ยเอานะแม่ยอดนี่
หน่อไม้ย่ามนี้เนาะมันก็
เบิ่งเอายอดนี้ก่อนเด้อ
มันก็สิมานเลยแหละ
โอ้ยขันคนหาเขากับประมาณคือเก่าแหละ โหยุ่งโหยองแล้วตอนนี้มนป่า
เก็บเฮ็ดมาเป็นครึ่งเดือนแล้วติ
ไป แม่ได้ทำไมบง หาอยู่แคมทางเนาะนี่ ทางเป็นแปดเลย
คนจะเอาที่กัน
นี่แคมทาง คนก็เอาคือกันเนาะบนแคมทางนี่ แม่มืดฝนมาแล้วแม่
โอ้ยอันนี้อะไร มันก็มันเป็น
แม่กระตาแม่มีเขาบ่เห็นบ่นี่
เขาบอกเอา
เขาเอาแต่ย้อนใหญ่บ่
อือ เอาแต่มันขาวมันงามไม่เทศนะ
โอ้เขาเอาจนมุ่นเบิด
แต่ที่สิเอาคือตาตาตัวสีเรื่องนี้
เขาซับบ่ได้ที่บ่
โอ้เขาก็จะได้ว่ะ ว่า
โอ้หลายอันนี้ได้แม่
แต่มันก็ยากแต่เฮาเนาะ
นี่เด้
โอ้แต่ได้
ไปนั้นโอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ แต่เขาเอา โอ้บนเครื่องมันออกมันก็ออกตลอดนี่
มาพี่แม่
ตามัน
ฮะได้สองตา
อ้ออ่อนแท้ งดดาวแหละนี่
ลาย
งดมันแหละนี่
ยอดมัน
แต่ว่าก็
พอดีต้มแซ่บเลยสับเนี่ย
พอดีกัดตึกติ
แม่น โอ้ได้หลายได้หลายหน่อไว้ก่อนนี่ หน่อไม้ว่าท่านละซ้อมเนาะ <laughs> นี่แต่หน่อใหญ่ๆได้ได้มาเมื่อนี้ได้นะ
มาครั้งนะ อืม
โอ้นอนี่เขาชิซับเองเลย นี่แบบนี้ก็เอาเนาะ
อุ้ยอ่อน
อุ้ย
อืมอืม
นอนอไล่เนาะ ค้นหาแต่ว่าเขาบอกเอาเบิดเด้
เออ มันก็สิเอาเบิดไว้ หาแต่ตัวมันคักไปสิหาก้อนเนาะ ตัวนี้
หกก็หกแค่นอกก่อนทำไมก็ได้ โอ้ยโพ่ลิ
ตามันอ่อนให้บอลเขาซับเอา
อ่าไอเมียได้หน่อขาวโอ้หน่อเขียวก็มี เดได้แล้ว
เป็นสั้นมันมันกำลังออกนี่เงามัน เป็นเอาตัวนี้จะเงา จะหาพวกเอาแต่นอก แน่เนาะ
ว้าหน่อใหญ่หน่อใหญ่อีกแล้ว
พอแซ่บไปเลยเนาะ เด็ก พอบีเบี้ยเลย
โอ้โห เมียมาเลย ป้าออกไก่กอกันนะเนาะ
ดินดำทุ่งเนาะ โอ้หอมแล้วเนี่ย เอาชนะเลย
เต็มตาแล้วเด้อ
เห็นทั้งเงามันเถอะ
เต็มทั้งเงาทั้งบดทั้งเลยซ้อม
ก็งาลายมาเที่ยวนี่ก็ได้ตัวนี้ทุ่งหน้าก็ก็เห็นนาจ้า
ว้าทุ่งหน้าเขาเจ้าได้นี่ มาหาอยู่แคมหน้าเขาหน่อยนี่
หน้าบ้านเขาไปย่างเขา ก็ได้หาก็ได้
ยัง ป้าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยแต่ละคน
มันก็ออกไปง่ายแล้วหน่อยก็ได้ ออกอยู่ไกลอีกเนาะ
อันนี้อีกแล้วเด้อ ออกอยู่ไก่กอครับ อีแม่ต้องคุดเบิ่งว่ะ เบิ่งดูแม่ดุนดู
อะไรจะเป็นลำ
ดุนดูสิน้อยใหญ่จังอ๋อ
ไม่ปลูก โอ้มันปลูก ที่ใดโนใหญ่กันนี้เด้
ปาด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 
ซับที่เจ้าผุนพอดี นี่ ออกไปบาทเดียว
อ๋อ พี่น้อง
โอ้ยน้องออกอีก
น้องเอ้ยน้องใหญ่แท้ขาวจั๊ว
เดี๋ยวตัวนี้นี่ไง
นี่ หน่อเดียวพอแกงแล้วนี่
โตมันแบบนี้
ดิตัวนั้นก็มีอีก
โตมันจะ
ซับทิศไทยได้ไหม
เออเออน้ำเกาะมือ เอ๊ะ
หมุนบนนะ
นี่ตุยได้
มานี่
ตุยได้
ตุ้ยเลย นี่ได้สองเนาะ
โอ้แม่นคืบมือไหมวะนะ
เสาะดูไหม โอ้โหตัวนี้มาเต็มคักอหลี มีอดีเนาะเมื่อกี้นี่ว่าว่าคุดเบิ้งคุดเบิ้ง
เป็นคืบจะมายุ่ยเอาเนาะ
พากันคุดเบิ้ง
เห็นบ่ราคาวะ
เห็นนะเหี่ยเห็นว่าว่าเห็นตามกล้องเขาด้วยสามเสียว ว้าทุกคน
โจงอัน
ขาวคักแท้ ปลาเบิดเบิดมือเบิดเว้นเนาะไปหาเห็ดกับปลาปลาไปหาหน่อไม้กับปลา
อ้าวบ่เคยได้หน่อไม้ใหญ่เนาะ ปีนี้มันผลดีเลย
อืม
สองหน่อเลย
อืม สะอ่อนนี่
ตัวนี้มันบอก
ขาวคัก
ตัวนี้พันธุ์เงาตัวนี้ นี่ ตัวนี้
โอ้ได้สองหน่อเลยเพิ่นสอนกัน
แกคือ
เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งจะเอาไม้เอาให้
อ่ะมีหลายหน่อมากนี่
ป้าทุกคน
ตาเออชาติบถือแล้ว ได้อยู่เนาะ
เป็นไงแม่สู้นะแม่สู้สองหน่อดูอีแม่เหงื่อแตก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่
อ้าจะบอกว่าให้มาซับทางนี้โอ้ยแม่มาเด้อ
ลูก
ป้า
ตีนี่ออกไป
เอาบอลนี้เต็มเต็มเต็มตาเลย ป้าหลายหน่อขนาดเลยมีแต่หน่อขาวๆพ่นออกในโพ่นนะแม่พ่นปลูก
อยู่เห็นคือมาเยอะอยู่
เป็นจักหน่อยังอยู่วะ
อืม ทำไมเงี้ย
นี่
จังไดทางเพิ่นอยู่
สามอันพุ่นมาแม่ ยังบ่ตัวนะ
มันสั้นๆนึงนะ
นั่นแหละเออ
เออมันพอดียาว
หักแล้วหักแล้ว
มันกำลังออก ยามันพอดีเซฟ
นี่อืมขาวหักเลย แม่ผ้ามนป่าตลอดเนาะ
ถ่ายเบิ่งในรูปงามก็ใช่
ป้องัวเต็มทุ่งนาทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะได้แก้มา
ป้าหญ้ากันหลายๆเนาะ
บ่อนเดียวว่านี่ สามโนใหญ่นี่
โอ้แม่ เต็มกระตาละเพาะ ป้าบ่อนเดียวเลยดิ
ถูกแทงอีก
ก่อเดียวได้ตัวสามหน่อใหญ่นี่ทุกคนอือหือ ค่ะขนาด อะไรแม่อีก แม่จะทราบได้บ่ตัวนี้
ได้ ปวดเลย
เออเบิ่ง
งามทุกคนบอกเอา โอ้ผม เอาเขาเอา โอ้แต่ว่ากินได้นะแต่
อุ้ยทำนี่ก็กินได้แล้วนี่ นี่หน่อไม้ลายงาม
มันฝนตกลิงวันนี้มันอ่อน
นี่
ไป ขุดหายก็เลิกเธอพอมันขาดอีก คนไม่เต็ม
ต้องมั่นคุดเนาะจังได้
โอ้ย
ได้บ่
มาซับตาให้กันนะ
ฝนปก
เออเออมาอีกมาอีก ยาวเติบแล้ว โอ้เดียวได้หลายเยี่ยมเลย
เจียมเลย เจียมแหลมเลย เกินปุยมุยได้เยอะจัง ดินผุพุยขนาด
ดินดำๆ นี่ก็ไม่นอัน ว่ามันยาวอ่ะมะได้สิจะไหลอยู่อ่ะ
อุ้ยปลายาวแล้วคนมาเอาเลย
มันอันเล็บมันออกลายเด้
ก็มันก็ไม่ได้งามอีหยังดอกมันไหนกว่า มีแต่
โอ้ก็จะเศร้ามองนี่
ห้าวๆป้าทุกคนสามหน่อบนนี้ฮะ
สามตาตูดตาตูดตาตา
เข้าได้ป่ะแม่
ได้
เอาเข้าเข้าเข้า
ตัวนี้ก่อนบ่
ป้อคือตุยแท้ มันจะแข็งนะมันออกในอันเอียงเขาห้องเอียง
นี่
ตามัน
นี่ ตาเต้ามัน
ได้แล้วอันหนึ่ง
มันก็งามได้นี่ งาม
ปะไว้ให้แล้วแม่
อันนี้สิอ่อนอยู่ จับบ่ได้บ่แม่นแม่น
อืม มือบ่แม่นเลยแม่
มันอยากเข้าเด้ เห็นห้องงามอยากเข้าจังมา
ป้าดตัว
ทางหลายบ้านเพิ่นได้ยอดฮะเอาตา
โอ้ตัวน่ะ คะแนนได้นี่ฮะ
โอ้ย คันอยู่บ้านเฮานี่บัดเถอะพื้นเลยนี่อันนี้มาหาห้องบ้าน นี่เพิ่นได้อันนี้ บ้านเพื่อนบ้านที่ได้อันนี้
บ้านเขาเนาะแต่ว่าเขาก็บ่ได้หายนะแม่
อืม บ่
ป้า
หน้าเพื่อนหน้าเขา
คักแท้ นี่ทุกคน อืม
หมอเพิ่นอ้วน
อวบค่ะขนาดเลยเออนักนักนัก นี่สามสามอันเลย
ไปสิ
ใส่กระตาเนาะบัดนี้ ได้ข่าวอีกแล้วเด้อ พายกระตามากินนี่จนหอบมันนักปุ่น ได้ป่ะแม่ อุ้ยลึกแต่บ่ฮะ
ได้แล้วเนาะ
อืมจับรถ อุ้ยอ่อนคักแท้ ฟินเลยจ้า ฮึมแม่นี่ คักเลย
พอดีนี่นี่นี่นอน เจี๊ยนี่
เป็นซับแล้วล่ะตัวนี้ฮะ
ข่าวอีกได้ตัวนี้
เขาก็หาอยู่เนาะเขาบอกเอาเบิดเขาจงไว้ให้เฮา
โอ้ เราแพงไว้พี่น้องเลย
เต็มแล้ว บ่มีตาใส่แล้วทุกคนนี่เบิ่ง กระตาเอาก็ใหญ่เติมเนาะยังเต็มจักซ้ำใด
เอาเลยบ่
ขาวอีกแล้วจ้าเอาหดเงามัน ได้แล้วได้แล้วเออเออโอเคโอเค
เอ๊ะ เราก็จับใจดังๆสิ
นี่ทุกคน
อยู่มีจับเนี่ย
ข่าวคักอลี
เบิ่ง เบิ่ง
ว้าตัวผลงาน เฮ็ดฮะมูนเฮ็ดมุนพี่แม่เฮ็ดมุนเวิร์ด นี่เด้อบัดนี้เอากะสีซ้อมเนาะ
อ๋อขนาดนั้นเหรอ น่าสุดท้ายแล้ว
ป้าได้หลายเลย
น่าสุดท้ายแล้ว
วันนี้ก็สิมาซ้อมเอาเนาะทุกคน นี่หลายขนาดเลย ป้านี่ เบิ่ง นี่อ่อนนอนขาว คักอะไร นอนง่ายเนาะ ซ้อมเอาเนาะมันมีแต่กาบพด นั่งเศร้าเมื่อยไปน้ำวาฮ้อน เหือแตกเหือแตน ได้เมื่อต้มแล้วเนาะมื้อนี้เนาะคิดว่าสิบ่ได้ อีแม่เพิ่นไปหาต่ออีกเนาะ เนียนซ้อมไว้ทาอีแม่มา อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่เกียงเด้อทุกคน หนามหลายหลายเนาะ นี่จะหนามเพิ่น โอ้โหหน่อใหญ่มกกินกระแซบเนาะต้มกินกระแซบนี่ หน่อขาวๆจะมาเก่งแม่ ได้ปะ ได้หน่อหนึ่ง ขาวหน่อไม้บ่งปะ คิดว่าสิมากับอีแม่แต่โดดๆแล้วเนาะ บ่ได้มาจักเทื่อ ใช่ ป้าได้หลายแท้เอามามา นี่ทุกคนซ้อมแล้วกันเนาะ
โอ้โห
ไอ้ใหญ่ เออ นี่อีแม่มาใหม่ไม่บุง อ่าเอาสินี่ บุงบ่นี่
บ่ไผ่
อ่าขาวแค่นี้
นี่เป็นไม้ขาวเนาะ โอ้ย
เต็มตาแล้วเด้อ
ไปหาอีกโดน
หาใช่
ให้มันเต็ม
แล้วไว้ก่อน
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
มันใส่น้ำกิน
นั่งในกระเป๋า
น้ำกิน แต่เหือไหลไข่ย้อยลึก
ยุงกินนะเออเออยุงครบ
มันกินรอบนึงที่
ปลา มื้อนี้ได้หลายกว่าแต่เก่านะแม่เนาะแต่เก่า
อ๋อคุณ เดือนเจ็ดละทำไมเจ้าน่ะกับปาตาไปกระตามันแล้วลงมาอีกรอบนาน
ได้เป็นกระสอบพอแล้วกันมันออกหลาย
ลงมาสี่คนกับสี่ ถุง ถุงพายใส่พายมัน
ได้ตรงออกแล้ว มันเต็มกระตาได้แม่สิหางได้บัดนี้
อันนี้ก็เด้ค่ะฟังไว้นะนะไปหานะนะ
บ่มีกระซ่าใส่ได้บัดนี้ จะอ่อนหน่อใหญ่
เออออกหลายอยากกินน้ำ
อ่อนหน่อใหญ่นี่ เลย ซ่อมแล้วนะทุกคนนี่
หน่อไม้งามบางบอกอยากเห็นเออแต่ว่ามันเลยเยี่ยงเยี่ยง
โอ้ เต็มกระตา
งาม
หน่อใหญ่คักเลย โอ้
อ้าไปที่มาเอา
เขาชื่อว่าป้าเขาเขาได้หน่อไม้ลายขนาดเลยวัฒนได้
ไว้คิดว่าสิได้แกงน้อยก็ได้ไปต้มกินว่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้สมีเนาะทุกคนตอนนี้ก็ สิไปหาสิไปหาอีกจังหน่อยแล้วจังสิกลับเนาะ
สิกลับแล้วเนี่ย ให้มันเต็ม
ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้
เป็นกำลังใจในเด้อ
อบ๊ายบาย สบายดีโอ้ยอีเมลไปละมาสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดีสิได้หาให้มันเต็มตาแล้วก็สิได้กลับมาเด้อบานี่เด้อ
นี่ ไปแล้วเมื่อแล้วกันเนี่ย ได้หาบหนึ่งผู้เด้อนี่